แนวข้อสอบพระราชบัญญัติมาตรฐานจริยธรรมพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชุดที่หนึ่ง จำนวน ยี่สิบ ข้อ ข้อ หนึ่ง พระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีวัตถุประสงค์ตามข้อใด กไก่ กำหนดมาตรฐานทางจริยธรรมของสังคมไทย ขไข่ ใช้เป็นหลักสำคัญในการจัดทำประมวลจริยธรรมของหน่วยงานของรัฐ คควาย เป็นกลไกตรวจสอบการรักษามาตรฐานทางจริยธรรม งองู ป้องกันการกจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการ เฉลย ขอไข่ ใช้เป็นหลักสำคัญในการจัดทำประมวลจริยธรรมของหน่วยงานของรัฐ ข้อ สอง หน่วยงานของรัฐใดที่ไม่อยู่ภายใต้ข้อคับพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต่อกรำไก่ สำนักงานเลขาธิการ ขอไข่ สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา คอควายสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร งองู กรมการขนส่งทางราง เฉลย คอควาย สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ข้อ สาม พรบมาตรฐานทางจริยธรรม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กำหนดให้มาตรฐานทางจริยธรรมจะต้องมีหลักเกณฑ์การประพฤติปฏิบัติอย่างมีคุณธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐกี่ประการ กไก่ สามประการ ขไข่ ห้าประการ คควาย เจ็ดประการ งองู เก้าประการ เฉลย คอควาย เจ็ดประการ ข้อ สี่ ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับเลขาธิการกพ.กไก่ เป็นกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรม ขไข่ เป็นรองประธานกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรม คควาย ปฏิบัติงานธุรการของคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรม งองู มีอายุไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้า ปี เฉลย กไก่ เป็นกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรม ข้อ ห้า ข้อใดกล่าวผิดเกี่ยวกับพรบมาตรฐานทางจริยธรรม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กไก่ องค์กรกลางบริหารงานบุคคลขององค์กรอิสระไม่ต้องนำมาตรฐานทางจริยธรรมไปใช้ประกอบการจัดทำประมวลจริยธรรม ขไข่หน่วยงานธุรการของศาลมิใช่หน่วยงานของรัฐ คอควาย กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้า ปี งองู สภากลาโหมมีหน้าที่จัดทำประมวลจริยธรรมสำหรับข้าราชการทหารและข้าราชการพลเรือนกลาโหม เฉลย กไก่ องค์กรกลางบริหารงานบุคคลขององค์กรอิสระ ไม่ต้องนำมาตรฐานทางจริยธรรมไปใช้ประกอบการจัดทำประมวลจริยธรรม ข้อ หก โดยทั่วไปคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมจะต้องทบทวนมาตรฐานทางจริยธรรมเมื่อใด กไก่ ทุกสองปี ขอไข่ ทุกสามปี คอควาย ทุกสี่ปี งองู ทุกห้าปี เฉลย งองู ทุกห้าปี ข้อ เจ็ด ข้อใดมิใช่กรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมโดยตำแหน่ง กไก่ ผู้แทนคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน ขอไข่ ผู้แทนคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษา คอควาย ผู้แทนคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา งองู ผู้แทนคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ เฉลย กไก่ ผู้แทนคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน ข้อ แปด มาตรฐานทางจริยธรรมคือหลักเกณฑ์การประพฤติปฏิบัติอย่างมีคุณธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ยกเว้นข้อใด กไก่ กล้ากระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม ขอไข่ แสวงหาความรู้ตลอดเวลา คอควาย ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี งองู มีจิตสาธารณะ เฉลย ขอไข่ แสวงหาความรู้ตลอดเวลา ข้อ เก้า คณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมมีหน้าที่และอำนาจตาม พรบมาตรฐานทางจริยธรรม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ยกเว้นข้อใด กไก่ ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ค้นมาตรฐานทางจริยธรรมต่อคณะรัฐมนตรี ขอไข่ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่คณะรัฐมนตรีมอบหมาย คอควาย ตรวจสอบรายงานประจำปีของหน่วยงานของรัฐ งองู จัดทำประมวลจริยธรรม เฉลย งองู จัดทำประมวลจริยธรรม ข้อ สิบ หน่วยงานของรัฐต้องดำเนินการในเรื่องใด เพื่อเป็นการรักษาจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐ กไก่ กำหนดให้มีผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับการรักษาจริยธรรมประจำหน่วยงานของรัฐ ขอไข่ให้ความรู้แก่ประชาชนอย่างเท่าเทียมและเสมอภาค คอควาย จัดทำประมวลจริยธรรมให้สอดคล้องตามยุทธศาสตร์ชาติ งองู กำกับดูแลการดำเนินกระบวนการรักษาจริยธรรม เฉลย กไก่ กำหนดให้มีผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับการรักษาจริยธรรมประจำหน่วยงานของรัฐ ข้อ สิบเอ็ด พระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผลใช้บังคับตั้งแต่เมื่อใด กไก่ วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขอไข่ วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้ ร้อยหกสิบสอง คอควาย วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง งองู วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เฉลย ขอไข่ วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ สิบสอง การจัดหลักสูตรการฝึกอบรมและเผยแพร่ความเข้าใจ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ของรัฐมีพฤติกรรมทางจริยธรรมเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นหน้าที่ของผู้ใด กไก่ เจ้าหน้าที่ของรัฐ ขอไข่ ผู้บังคับบัญชา คอควาย หน่วยงานของรัฐ งองู องค์กรกลางบริหารงานบุคคล เฉลย งองู องค์กรกลางบริหารงานบุคคล ข้อ สิบสาม กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในกมจ.พ้นจากตำแหน่งตามข้อใด กไก่ กระทำความผิดโดยประมาทและถูกศาลพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก ขอไข่ เป็นที่ปรึกษาพรรคการเมือง คอควาย คณะรัฐมนตรีมีมติให้ออก งองู ครบวาระการดำรงตำแหน่ง สี่ ปี เฉลย ขอไข่ เป็นที่ปรึกษาพรรคการเมือง ข้อ สิบสี่ การดำเนินการข้อใดถูกต้องหากปรากฏว่าการจัดทำประมวลจริยธรรมไม่สอดคล้องกับมาตรฐานทางจริยธรรม กไก่ คณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมเสนอรายงานต่อคณะรัฐมนตรี ขอไข่ คณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมแจ้งองค์กรกลางบริหารงานบุคคลดำเนินการแก้ไขให้ถูกต้อง คอควาย คณะกรมการมาตรฐานทางจริยธรรมออกคำสั่งให้มีการแก้ไปให้ถูกต้อง งองู คณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมเสนอรายงานต่อรัฐสภาเพื่อใช้มาตรการด้านงบประมาณ เฉลย ขอไข่ คณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมแจ้งองค์กรกลางบริหารงานบุคคลดำเนินการแก้ไขให้ถูกต้อง ข้อ สิบห้า คณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมมีหน้าที่กำกับติดตามและประเมินผลการดำเนินการตามมาตรฐานทางจริยธรรมที่ถูกที่สุดคือข้อใด กไก่ ให้หน่วยงานของรัฐจัดให้มีการประเมินพฤติกรรมทางจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐ ขอไข่ จัดทำรายงานประจำปีของหน่วยงานของรัฐ คอควาย วินิจฉัยปัญหาที่เกิดจากการใช้บังคับพรบมาตรฐานทางจริยธรรมพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง งองู กำหนดแนวทางการบังคับใช้ประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐ เฉลย กไก่ ให้หน่วยงานของรัฐจัดให้มีการประเมินพฤติกรรมทางจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐ ข้อ สิบหก คณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรม เรียกโดยย่อว่า กไก่ กมจจุด ขอไข่ กมจุดจจุด คอควาย กจุดมจุดจจุด งองู กจุดมจจุด เฉลย คอควาย กจุดมจุดจจุด ข้อ สิบเจ็ด ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรม กไก่ คณะรัฐมนตรีแต่งตั้งไม่เกินห้าคน ขอไข่ คณะรัฐมนตรีแต่งตั้งไม่เกินเจ็ดคน คอควาย นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งไม่เกินห้าคน งองู นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งไม่เกินเจ็ดคน เฉลย คอควาย นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งไม่เกินห้าคน ข้อ สิบแปด ผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กไก่ ประธานกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรม ขอไข่ ประธานกรรมการข้าราชการพลเรือน คอควาย นายกรัฐมนตรี งองู อธิบดีกรมการศาสนา เฉลย คอควาย นายกรัฐมนตรี ข้อ สิบเก้า จริยธรรม ตรงกับคำในภาษาอังกฤษข้อใด กไก่ ethics ขอไข่ morality คอควาย occupation งองู integrity เฉลย กไก่ ethics ข้อ ยี่สิบ ข้อใดมิใช่กลไกหลักในการขับเคลื่อนพรบมาตรฐานทางจริยธรรม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กไก่ มาตรฐานทางจริยธรรมและประมวลจริยธรรม ขอไข่ แนวนโยบายพื้นฐาน คอควาย คณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรม งองู การรักษาจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐ เฉลย ขอไข่ แนวนโยบายพื้นฐาน กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ